สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว ลัคนาราศีธนูที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ หมอทิพย์นะคะ ในช่อง Tarot Oracle Lover นางฟ้าทิพย์กันนะคะ <laughs> ทำหลายช่องชักจะงงช่องแล้วแหละนะคะทุกคนสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ทราบลัคนานะคะ ยึดลัคนาในการดูดวงเป็นหลักจะมีความแม่นยำมากกว่า หากไม่ทราบลัคนาก็ดูเป็นราศีแทนได้นะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะนับแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมไปจนถึงวันที่ 14 มกราคมนะคะ มาดูดวงความรักกันนะคะ ความรักล้วนๆในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2568 มาดูกันคุณจะมีคู่ไปลอยกระทงไหมนะคะ หรือว่าความรักของคุณจะเป็นแบบไหน มาดูกันด้วยไพ่3สำรับนะคะ มีไพ่พรหมชาติค่ะ ไพ่พรหมชาติ ไพ่ธรรมศิลป์ ไพ่ความทรงจำมาดูว่าคุณเคยมีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับความรักกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ หรือว่าความรักของคุณจะเป็นแบบไหนก็อยากจะทำอะไรกับคุณนะคะ บางคนอาจจะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆร่วมทำอะไรร่วมกันอีกครั้งอะไรแบบนั้นก็ได้ ดูกันด้วยไพ่ พรหมชาติก่อนนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้น้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆไปนะคะ ขอให้รับเอาแต่พลังงานบวกๆไป อันไหนไม่ดีต่อใจไม่ต้องรับเอาไปนะคะเพื่อนๆ และอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ปีกุลคุณอาจจะเกิดปีกุลหรือบุคคลอันเป็นที่รักของคุณอาจจะเกิดปีกุลก็ได้นะคะหรืออาจจะมีนิสัยเหมือนคนปีกุลก็คือมองโลกในแง่ดีนะคะ ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงทำตัวน่ารักกินง่ายอยู่ง่ายสบายๆชิลๆอะไรแบบนี้นะคะสำหรับปีกุลโดดเด่นทางด้านเพศหญิงตกเงินนำพาซึ่งความร่ำรวยนะคะ อาจจะเป็นตัวเขาหรือเธอคนนั้นก็ได้พลังงานของเขาหรือเธอคนนี้อาจจะมองโลกเป็นคนที่สดใสมองโลกในแง่ดีมีเกณฑ์เทศาตรีมีเกณฑ์ถ้าใครเป็นคนโสดมีเกณฑ์ได้พบเจอกันนะคะกับการอยู่มุมไหนก็ช่างแต่จะได้มาเจอหัวมาเจอกันบางคนอาจจะเป็นทำอาชีพที่คล้ายกันแล้วไปเจอกันหรือว่าค้าขายได้พบปะกันอะไรแบบนั้นก็ได้แต่มีเกณฑ์การได้เจรจามีเกณฑ์การได้พูดคุยการสื่อสาร ปีจอนะคะเด่นทางด้านเพศหญิงตกทองนะคะซึ่งความร่ำรวยจงรักภักดี ผู้ที่บุตรธรรมรับรู้ไว้ใส่ใจผู้อื่นเป็นเพื่อนที่ดีอาจจะมาจากสปอร์ของความเป็นเพื่อนก็ได้นะคะอาจจะมาจากความเป็นเพื่อน หรืออยู่ด้วยกันแล้วเหมือนเพื่อนก็ได้ความรักความสัมพันธ์เขาจะเป็นความรักที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะคะ พระเสาร์อาจจะเกิดวันเสาร์หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้หากถ้าอดทนได้จะฟันฝ่าต่อทุกอุปสรรคไปได้ถ้ามีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักความสัมพันธ์การอดทนจะทำให้คุณผ่านพ้นต่อทุกอุปสรรคได้ดีบางทีอาจจะหมายถึงว่าเขาหรือเธอคนนี้อาจจะมีความวิตกกังวล ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้หรืออาจจะมีปัญหากันถ้าใครที่อยู่ด้วยกันแล้วหรืออะไรแบบนี้นะคะปัญหาที่ เคลียร์ไม่ตกหรือว่าแต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะคะการเปลี่ยนแปลง อาจจะวิตกกังวลเฉยๆก็ได้ ปัญหานี้หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นสุขภาพนะคะอมิตยูขึ้นมาคือโรคภัย แค่เจ็บนั่นเอง ราหูเขาจะลุ่มหลงมัวเมาคุณนะคะ ในสภาวะแห่งความลุ่มหลงมัวเมาจนกระทั่งไม่รู้ต่างคนต่างไม่รู้แหละว่าลุ่มหลงมัวเมากันนะคะบางคนอาจได้ย้ายถิ่นฐานบางคน ถ้าใครที่มีปัญหาอุปสรรคที่ไพ่พระเสาร์ขึ้นมานะที่ขึ้นลงขึ้นศาลมีคดีความหรืออะไรแบบนี้อาจมีเกณฑ์การพระราหูก็ยังเกี่ยวกับศาลอัยการตำรวจหรือผู้พิพากษาหรือว่าเกี่ยวกับ มีคดีความหรืออะไรแบบนั้นก็ได้นะคะหรือจะหมายถึงว่าคุณอาจจะได้ย้ายไปอยู่ด้วยกันก็ได้นะคะ อาจจะเกี่ยวกับทางไกลก็ได้เกณฑ์ว่าน่าจะได้ย้ายไปอยู่ด้วยกันแน่แท้นะคะไพ่มูลลักษณ์ขึ้นมามีบ้านมีที่ดินมีหลักแหล่งเป็นหลักเป็นแหล่งบ้านที่ดินนะคะที่อยู่ภูมิลำเนา มีอสังหาริมทรัพย์ร่วมกันหรืออาจจะหมายถึงว่าเขาอาจจะพาคุณไปอยู่ด้วยก็ได้ มูลลักษณ์คือมรดกก็ได้นะคะกัมมะการงานเขาเป็นคนที่เอาการเอางานในความรักความสัมพันธ์ของคุณคุณ ไม่ต้องกลัวเลยถ้าคนเอาการเอางานไม่อดตายแน่นะคะการงานความรับผิดชอบในสิ่งที่เขาเป็นตัวของเขาเองหรือจะเป็นคุณพลังงานมาสลับกันได้นะคะเพื่อนๆ คู่แท้ขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะปัตตนินะคะ คู่แท้คู่ชีวิตนะคะคู่ที่จะตกลงว่าอยู่ร่วมกันไปจนถึงวาระสุดท้าย คู่ที่ดี ปีมะเมียนะคะคุณอาจจะเกิดปีมะเมียหรือเขาอาจจะเกิดปีมะเมียปีมะเมียโดดเด่นทางด้านเพศหญิงตกทองนำพาซึ่งความร่ำรวยเป็นคนที่ขยันขันแข็งมุ่งมั่นผจญภัยรักอิสรภาพพร้อมที่จะ ตื่นกับการ ใช้ชีวิตของทุกวันให้สดใสนะแต่ว่าเป็นคนที่รักอิสระนะ ปีมะเมียโดดเด่นทางด้านเพศหญิงตกทองนำพาซึ่งความร่ำรวย มาจากสภาวะของความเป็นเพื่อนแน่แท้เลยนะคะสหชะขึ้นมาเนี่ยเรือนสหชะแล้วเรือนสหชะในตำแหน่งของสหชะเป็นไพ่ปีจอก็ยังเกี่ยวกับเพื่อนที่ซื่อสัตย์ด้วยนะคะก็คือ confirm อาจจะมาจากความเป็นเพื่อน หรืออยู่ด้วยกันแล้วเหมือนเพื่อนก็ได้ ปีขานเมื่อกี้มีพระเสาร์ขึ้นมานะเป็นเสือนี่ก็ปีขานเหมือนกันนะคะปีขานเด่นทางด้านเพศหญิงตกทองนำพาซึ่งความร่ำรวยมีความกล้าหาญนักรบนักสู้ มีความน่าเกรงขามในตัวในตนแต่เขาอาจจะไม่ได้ดุกับคุณอาจจะดุกับ คนอื่นหรืออะไรแบบนี้แต่ถ้าเกิดใครมีปัญหาจริงๆ ก็มีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์มีคดีความหรือร้อนอกร้อนใจอะไรกันไปแบบนั้น พลังงานของความ ได้โชคลาภจากบุคคลอันเป็นที่รักเป็นคนที่จะมาส่งเสริมหรือเกื้อหนุนเรื่องของการงานก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะได้มาทำงานร่วมกันก็ได้ นี่นะคะพลังงานดี เนี่ยรับเอาไปนะคะ ของสำรับนี้เนี่ยนะคะ ไพ่มูละทรัพย์สินเงินทองของมีค่าอะไรที่จะมีให้แก่กันนั่นแหละมรดก มาดูกันด้วยไพ่พิเศษ ไพ่ธรรมศิลป์จะบอกอะไรกับเพื่อนๆ กงกรรมกงเกวียนคุณทำเช่นไรคุณได้เช่นนั้นใครที่มีปัญหาอุปสรรคหากเจอคู่วิบากกรรมก็อาจจะมีเกณฑ์การจบ ทะเลาะเบาะแว้งร้อนอกร้อนใจแต่ถ้าใครไม่ใช่ก็จะเป็นคู่บุญคู่บารมีเย็นอยู่ด้วยกันและเย็นชุ่มฉ่ำไป กุ้มใจกุ้มอกกุ้มใจนะคะคิดหาหนทางอยากจะซื้อนู่นซื้อนี่ให้กับคุณอยากจะให้ข้าวของเงินทองกับคุณสำหรับบางคนหรืออาจจะเป็นคุณเองพลังงานอาจสลับกัน แต่มีความวิตกกังวลมีความกุ้มใจนั่นแหละมาตั้งแต่พระเสาร์แล้วนี่คือหาหนทางออกไม่ได้บางคนอาจจะหมายถึงอยากมาทลายกำแพงในหัวใจอยากเข้าหาคุณหรือเปล่าหรืออาจจะหมายถึงเป็นคุณเองก็ตามทีที่จะหาหนทางออกในเรื่องของอุปสรรค โจ๊กอิ่มอร่อยง่ายๆแต่อิ่มอร่อยซะด้วยนะคะโจ๊กพูดแล้วหิวเลยทีเดียวนะมีปลาต้องโกด้วยอุ้ย พรุ่งนี้หมอต้องไปหากินโจ๊กซะหน่อยละ <laughs> ไม่ได้นะ <laughs> อยากกินปลาต้องโกจังนะไม่ได้กินนานแล้ว กรีดใจเขาอยากให้คุณรู้ว่าเขารักคุณมากยอมทำทุกสิ่งเพื่อคุณ เจ็บปวดรวดร้าวตอนนี้อยากให้คุณเห็นใจเขาเหลือเกิน ไม่เชื่อเดี๋ยวจะกรีดใจให้ดูว่ารักจริงรักแท้นะจ๊ะนี่นะคะเอาพูดถึงมาก็ปั๊บเลยนะคะวันแห่งความรักนะคะมีเกณฑ์สมหวังเรื่องของความรักกันอยู่นะเนี่ย หวานๆนะคะมีเกณฑ์จะได้ ชวนกันไปลอยกระทงอยู่นะเนี่ยนะคะ เก็บเดือนมาร้อยเป็นดาวเก็บเดือนมาร้อยเป็นดาวให้กับคุณพร้อมทำทุกอย่างให้กับคุณแม้ว่าจะยากสักแค่ไหนแต่ก็ยังมีความวิตกกังวลว่าจะทำให้แหละแต่ว่าก็กังวลอยู่นะคะกลัวทำไม่ได้กลัวให้คุณไม่ได้ หาหนทางอยู่ตอนนี้นะคะ จากที่จะทำอาหารแบบ อะไรนะที่เลิศหรูอลังการเอาโจ๊กไว้ก่อนที่รักตอนนี้แต่กำลังวางแผนที่จะทำทุกอย่างให้กับคุณอยู่ ดูสิเอาแต่ว่าอุ้ยเป็นคู่แท้คู่ชีวิตด้วยนะคะเนี่ยสำหรับบางคนเป็นคู่บารมีเลยทีเดียวพระคุ้มครอง ให้มีปัญหาอุปสรรค ความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางที่ดีที่จะ ขยับเปลี่ยนร้ายจะกลายเป็นดีก็ได้นะคะเพราะว่าพระคุ้มครองนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครอง บางคนก็อาจจะผิดใจกันก่อนหน้านี้แล้วจะทำแล้วก็จะดีขึ้นนะคะ ยกไม่ขึ้นหนักหน่วง <laughs> แล้วยกไม่ขึ้นก็ไปตรงเลงกับซอยตันซะด้วยนะสำหรับบางคนที่เป็นความรักที่ toxic นะคะหาหนทางเข้าหาคุณไม่ได้ รู้สึกเหนื่อยหนักกับการที่จะเข้ามาหาคุณบางคน ไม่รู้จะหาหนทางไหน โอ้ยคู่แท้ขึ้นมาเลยทีเดียวปัตตานีอันนี้เป็นไพ่ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะไม่ต่างกับปัตตานีเมื่อกี้ปัตตานีขึ้นมาสำหรับเมื่อกี้เนี่ยสำหรับนี้ก็คืออยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า อยู่ด้วยกันจนงอมสุกงอมเลยเนี่ยนะคะ พลังงานของมหาเสน่ห์ในการดึงดูดซึ่งกันและกันแล้วนำพาซึ่งโชคลาภให้แก่กันด้วยนะคะอื่นคือพลังงาน เป็นมหาเสน่ห์นะเครื่องรางทางด้านเสน่ห์นะคะ ขึ้นมา2ใบแก้ว2ใบเลยเป็นอะไรพระพิฆเนศนะคะพระพิฆเนศให้พรนะจากโมสิกะถ้าคุณขอพรไปหนูโมสิกะก็บอกว่าไปบอกคือในสิ่งที่คุณขอนั่นแหละแล้วก็ไปขอพรให้นะคะจากนั้นก็น้อมรับเอามาหนูโมสิกะก็มาบอกให้กับคุณพรเนี่ยจงรับเอาไปในสิ่งที่พระพิฆเนศบอกว่า คุณจะได้ดังที่คุณขอนะคะบางเรื่องบางราวคุณอาจจะถ้าทะเลาะกันอย่าไปฟังจากคนอื่นนะคะคุยกันดีๆนะคะอย่าฟังอันนี้ฟังหูไว้หูบางทีอาจจะหมายไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดกันหรืออะไรแบบเนี้ยก็ได้นะคะบางคนอาจจะเจอ มือที่3หรืออะไรที่มาป่วนหรืออะไรแบบนั้นนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะพลังงานถ้าไม่ได้เป็น toxic เนี่ยนะคะพลังงาน เก็บเดือนมาร้อยเป็นดาว นะคะยากแค่ไหนก็จะทำเพื่อคุณเพราะว่าคุณคือคู่แท้ สมหวังในความรักอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าเมื่อกี้ก็มีปัตตานีขึ้นมานะคะ สำหรับสุดท้ายมาดูกันนะคะสำหรับสุดท้ายแม่หมอจะเปิดให้6ใบนะคะ เขาอยากทำอะไรกับคุณ เดี๋ยวเปิด12ใบเลยแล้วกันนะคะเขาอยากจะทำอะไรกับคุณนะคะ หมายถึงว่าสิ่งเก่าๆที่เคยทำกันมาถ้าคนที่เคยรู้จักกันแล้วคนที่เจอกันแล้วหรือคนที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ได้ความรักความสัมพันธ์ของคุณงูกัดคือปฐมพยาบาลในสิ่งที่เขาเคยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ ช่วยเหลือคุณนะตามขั้นตามตอนเนี่ยเขาจะมาเข้ามาเพื่อช่วยเหลือเพื่อปกป้องคุณนะคะหากถ้าว่าคุณเป็นฝ่ายที่ว่า หาหนทางออกไม่ได้มีปัญหาต่อชีวิตเขาจะเข้ามาแก้ไขช่วยนะคะ แสงพระจันทร์นะคะความคลุมเครือเฉพาะอารมณ์หรือสัญชาตญาณหรืออาจจะเป็นพลังงานของความคิดถึงส่องแสงสว่างทำให้เห็นลู่ทางหา ไปมาหาสู่กันได้อะไรแบบนั้นหรือว่าหาหนทางออกได้ก็ได้นะคะเพราะว่าแสงพระจันทร์แม้ว่าจะไม่ชัดเจนเท่ากับพระอาทิตย์แต่คุณก็ไม่ตกบ่อตกหลุมแน่นอนนะคะพระจันทร์เต็มดวงนะคะแค่กระปุกยืมหาทางออกสำรองอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยกุ้มอกกุ้มใจคืออยากหาให้คุณได้อย่างงุ่นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเรื่องของการที่จะทำทุกอย่างให้กับคุณนะคะ บางคนอาจจะถึงขั้นไปยืมมา ยืมเงินคนมาซื้ออะไรที่ให้ในสิ่งที่คนที่อยากจะได้อะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่ก็จะหาทางออกได้อยู่ดีนะคะ ปัญหาทุกอย่าง บางครั้งอาจจะหมายถึงว่าเขาอาจจะเก็บเงินเก็บทองมาไว้เพื่อที่จะเนี่ยแค่กระปุกอาจจะมาขอคนก็ได้เนี่ยนะคะ เงินที่เขาเก็บมาเนี่ยนะคะ มั่นอกมั่นใจนะคะ พร้อมลุยภาคภูมิใจฉายเดี่ยว พร้อมเล็งไปตามเป้าหมายเนี่ยนะคะ งานเสริมนะคะ รายได้นอกเวลาฝึกหัด อาจจะหมายถึงว่าทุกอย่างก็ยอมทำเพื่อคุณทุกอย่างเลยนะคะ อาจจะแบบงานนี้ไปทำยังไม่ถนัดหรือก็อยากจะทำงานอื่นเพื่อเสริมให้ได้การเงินขึ้นมา หรือ หารายได้พิเศษนั่นแหละตัวตนของเขาอะนะคะ อาจจะทำอาชีพหลายๆอาชีพ หล่นล่วงล่วงหล่นนะคะ เสียหายแตกหักอุบัติเหตุ อาจจะหมายถึงเคยทำอะไรแบบพังๆอะไรแบบนี้นะคะ ในสิ่งที่เคยทำอะไรร่วมกันมา บางคนก็อาจจะ วางแผนทำอะไรร่วมกัน บางเป้าหมาย บางคนอาจจะเคยทำอะไรพลาดร่วมกันมา แต่ก็จะแก้ไขแล้วทำทุกอย่างให้ดีขึ้น สวนสนุกนะคะ วัยเด็กสนุกสนาน แก้วตาดวงใจ อาจจะรักคุณหรือเข้ามาเพื่อที่จะให้ความสุขกับคุณเหมือนดั่งกับที่ว่าพ่อแม่รักลูกก็แหละนะคะ แก้วตาดวงใจ ค้นหาความมืดส่องแสงสว่างสำรวจนะคะ ไพ่ใบนี้เล็งกับไพ่ แสงจันทร์พอดีเลย แสงกับแสงเล็งกันนะคะ เอาไปเลย แสงแห่งเห็นทางออกแห่งลู่ทาง เมื่อกี้เนี่ยซอยตันนะเจอแล้วทางออกนะคะ แย่ไข่มดแดง ซอย ซอย จังสีมันต้องซอย <laughs> ซอย ซอยไข่มดแดงนะ อาจจะแย่กันเนี่ยนะ <laughs> อุปกรณ์เฉพาะช่วงเวลาวิถีชีวิต บางคนอาจจะเคยไป ซอยไข่มดแดงนำกันนะคะ บางคนอาจจะชวนกันแค่กระปุก <laughs> แค่กระปุกออมสินไปซื้ออะไรกินกันเถอะ <laughs> ไม่พ้นเรื่องกินอีกแล้วแม่หมอนี่ พิศวงนะคะ เคลือบแคลงใจนะคะ สิ่งลี้ลับหรือว่าค้นหาคำตอบ บางทีเขาหรือเธอคนนี้อาจจะแบบ มาดูเรื่องของคุณก็ได้นะ หรือว่าดูทุกอย่างนี้เกี่ยวกับตัวตนของคุณเองเนี่ยนะคะ เพื่อให้ได้มันในความมั่นอกมั่นใจ หาเหา เหานะคะ คือกำจัดสิ่งแปลกปลอม สิ่งที่ไม่ดีหรือสะสางกับเรื่องของการดำรงชีวิตร่วมกันอะไรแบบนี้นะคะ อะไรที่มันควรจะแก้ไขหรือปรับปรุงก็สะสางไปอะไรแบบนั้นนะคะ ถือไฟน่ารักนะ มีน้องแมวมองอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ และสุดท้ายค่ะ สุดท้ายพลังงานดีนะคะ พลังงานของแสงอาทิตย์ เมื่อกี้มาแสงจันทร์มา แล้วก็ค้นหามาก็คือส่องไฟโคมไฟที่หัว แล้วสุดท้ายเป็นแสงพระอาทิตย์ขึ้นมาร้อนแรงนะคะ ความเร่าร้อน ความร้อนแรง ความสดใส ความเบิกบาน แจ้ง กระจ่าง เขาเรียกว่าอะไรนะ สว่างนะคะ กระจ่างแจ้งนะคะ ความสำเร็จในสิ่งที่จะได้ลงเอยในความรักนะคะ ความสดใส ความร้อนแรง การได้รับเรื่องราวดีๆ เนี่ยหมายถึงว่า เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา หรือทำให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เคยทำร่วมกันนะคะ ก็คืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เคยเกื้อหนุนกัน แล้วให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็อยากช่วยเหลือกันต่อไปอะไรแบบนั้น ในสิ่งที่คุณคิดถึงหรืออยากทำร่วมกันอีกอะไรแบบนี้นะคะ บางคนจะแค่กระปุก บางคนอาจจะทำอาชีพเสริมอะไรอย่างนี้ แล้วอยากจะไปทำอะไรร่วมกันอีกนะคะ บางคนอาจจะทำอะไรพลาดร่วมกันนะคะ เบียร์ไข่มดแดง เล่นสวนสนุก โอ้ยนะคะ พลังงานนี้จงน้อมรับเอาไปนะคะเพื่อนๆ พิศวงกับการเหมือนกับการมาดูดวงนี่แหละ เช็คดวงนี่แหละนะคะ ถามไทยในเรื่องที่มองไม่เห็นในหนทางข้างหน้านะคะ มีความสงสัยอยากถามหรืออยากถาม ไม่กระถามผีถ้วยแก้วคนที่ใช่คู่เราไหมอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นแหละนะคะ โอเคนะคะ จึงน้อมรับเอาไปพลังงานดีๆเหล่านี้มีเกณฑ์สมหวังนะคะ มีเกณฑ์มีคู่พาไปลอยกระทงคู่แท้ด้วยนะคะ ไม่ได้เป็นคู่แท้เลยมาแบบทั้งสองนี้นะคะ ปัตตานี นี่โอ้ยทางไหนกล้องมุมกล้องนี่นะคะ ปัตตานิและปัตตานิอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า จงน้อมรับเอาไปพลังงานดีๆนี้นะคะ ได้ลาภผลอันประเสริฐร่วมกันนะคะ จงรับเอาไป วันนี้แม่หมอขอจบคำทำนายให้กับเพื่อนๆชาว ลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนูที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอให้สุขกายสบายใจสมหวังสมหวังในรักแท้กันทุกคน พากันร่ำรวยมั่งคั่งแล้วก็ฉุดดึงกันขึ้นทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ วันนี้แม่หมอไปก่อนนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่มาติดตามรับชม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับแม่หมอด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ